สวัสดี <coughs> แหม สวัสดีครับ คลิปคนนี้น่าดู กับวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ กำลังเดินทางจากนครปฐม มุ่งสู่ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะไปทอดกฐินสามัคคี สร้างอุโบสถใหม่ ที่วัดวัดอะไรนะ ดูให้หน่อยดิ
วัดหนองกงเกวียนตำบลหนองตากยา
วัด วัดหนองกงเกวียน ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราก็เดินทางออกจากนครปฐม เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับนะ ตอนนี้ผ่าน หน้าองค์พระนะครับ ผ่านองค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย ออกบายพาส อิ่มจาก หมูแดง ปฐมโภชนานะครับนะ อร่อยมากฮะ
ได้ค่ะ
วันนี้มานั่งอยู่ที่ปฐมโภชนานะครับ ที่ จะออกไปราชบุรีแล้วจากนครปฐมนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ตอนเช้าฮะกำลังหิวนะ
รู้สึกมันยังไม่ข้าง
ขึ้นชื่อลือชาก็ต้องข้าวหมูแดงนครปฐมครับ แต่วันนี้อยากกินข้าวขาหมู
แม่น้ำแข็งนี่คือเอาแต่แก้วเอาแต่แก้วเปล่าเดี๋ยวเอาน้ำให้ลูก
เอาเอาแก้วเปล่ามาเดี๋ยวน้ำที่นี่นี่ <coughs> เพราะว่า กระเทียมนี่ปอกไว้ให้เลยนะ ผมไปทานบางที่นี่ กระเทียมนี่จะต้องมา ปอกเปลือกเอง
โอ้ย
ซึ่งทำให้มันตะขิดตะขวงเพราะว่า เปลือกเนี่ยไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน เอาวางไว้บนโต๊ะมันก็จะปลิวไปนะฮะ นี่คำแรก
ในโลกนี้ในหลวงทรงดีที่สุด งามผ่องผุด ดุจเทพบดี ทรงสมเด็จ นานเจ็ด สิบปีทรงงานเปล่งสี แห่งความดีสุดที่ยิ่งใหญ่ แปดสิบเก้า ชันษาเจ้าจักรี องค์ภูมิทรงสิ้น พระทัย เสด็จสู่ สวรรคาลัย ล้นเกล้าเผ่าไทย ด่วนจากไปลูกไทยระกำ ทูลใต้ฝ่าละออง ธุลีพระบาท ว่าถวยราชน้อมนำ ทำพ่อสอนอนุกรกระทำ ขอรับใช้ อสงไขยชาติตาม ให้สมกับความ ที่ในหลวงทรงห่วงลูกยา ในโลกนี้ ในหลวงทรงดีที่สุด คนนดุจ เหนือสุดราชา ปีห้าเก้า สิบสามตุลา ในหลวงไรอา ลูกให้หาสุดแสนอาลัย ทูลใต้ฝ่าละออง ธุลีพระบาท ว่าถวยราชน้อมนำ ทำพ่อสอนอนุกรกระทำ ขอรับใช้ อสงไขยชาติตาม ให้สมกับความ ที่ในหลวงทรงห่วงลูกยา ในโลกนี้ ในหลวงทรงดีที่สุด พ้นนดุจ เหนือสุดราชา ปีห้าเก้า สิบสามตุลา ในหลวงไหลอา ลูกให้หา สุดแสนอาลัย
กินช้าไม่ได้กินช้าไม่ได้
อืม
หมดแล้ว
อืม
กินไส้ติ่มเนี่ยเคี้ยวไม่เป็นแบบกัดไม่เป็นอ่ะแล้วแบบกินแบบจะดูดก็กระดูดเลยนะรู้สึกว่ากินกัดกัดกัด
เดินทางมาจาก นะครับ วันนี้นะวัดธรรมกายนะก็ได้ทำการทอดกฐิน
ชิ้นตรงเนี้ย
เอาเลย
ใส่ได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ซอยนะคะจากนครปฐมค่ะพ่อกิจใส่ได้ไหมคะเสื้อ
เนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เสียตั้มเขาบอกว่าให้ลดพุง
อืม
เสื้อมันทำตัวเล็ก
ข้าวอยู่
สามชุกครับสามชุกสุพรรณบุรีครับ
สามสิบอ้าว
ผ้าจีนฮะอันนี้ผ้าจีนร้อยเจ็ดสองห้า
เดี๋ยวส่ง YouTube ให้ดูค่ะ
ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้าเซเว่นเดย์อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
จ้ะ
สุรเสษฐ์บานชื่นครับ
พื้นค่ะ
เออ แปดสิบแปดสองห้าครับ
อำเภอ
สุพรรณบุรี อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
นะครับว่า คนไทยเรานั้นอยู่คู่พระพุทธศาสนามา
ขนมจีนแกงไก่ค่ะเขาบอกมาให้กินของวัดนะคะกลับไปจะร่ำรวย
ทุกท่านก็นับถือศาสนาต่างกันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกศาสนานั้นนะครับก็ได้สั่งสอนให้ทุกท่านนั้นเป็นคนดีคนดีของ ของของประเทศนะครับก็ก็
แต่หาพระพยาบาลเจอ พ่อไปกินข้าวกันเนี่ย พ่อผม
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อ <laughs> รอ ตอนเนี่ยตามตอนหนุ่มๆพ่อก็น่ากลัวจะหน้าตา
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าที่เรามึงเรามาตัวเองใช่ไหม
ครับผม
เออเดี๋ยวให้คุยกัน
สวัสดีใหม่สวัสดีใหม่ จ้า
มีอะไรกินเดินเลย สวัสดีค่ะดีค่ะ
อืม
นะ ไม่เหยียบน้ำมะม่วงก่อนไม่เอา
เอาเร็วข้าวขนมจีนอร่อยไปตักได้เลย
จากสุพรรณก่อนเดินทางไปอย่างธุรกิจเราได้มีมวลชน
เราก็นั่นของเราเหมือนกันนะรักเหมือนกันไม่ได้จะต้องนั่นใช่ป่ะจริงๆ
จะขนมไอ้เสื้ออยู่นี่ป่ะ ได้ อ๋อได้แล้วสิ
ได้อะ
อะไรเหรอ
เสื้อ
ลายลายเดียวกันแหละลายเดียวกับขนม
แล้วใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ที่พร้อมกัน
แต่พี่โรมันอ่ะใส่ไม่ได้
เหรอ ผู้พันผู้พันผู้พัน
ทำ ทำผมเงี้ยน่ารักอ่ะ
ผู้พันผู้พัน ผู้พันผู้พัน
ทำผมเงี้ยน่ารัก นี่ขมวดขมวด
น้องออนน้องออนนะ
รีบมัดเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นี่ทำผมอย่างนี้น่ารักอ่ะ นะ
อืม
ดีอะขมวดข้างบน
สถานีไหนที่อยู่ในนครปฐมหรือบ้านโป่งใกล้เคียงต้องการให้ไปตัดผมดัดผมซอยผมฟรีให้แจ้งหนูมา
แม่เป็นซอยเหรอ แม่ดูเท่า
ไม่เราทำเพื่อสถานีเราสิทำดีเพื่อพ่อถวาย
เห็นประกาศอยู่ในไลน์เนี้ย ใช่ป่ะจอย
พระราชไปทำตรงไหนอะ
ประกาศอยู่ในไลน์ฮะ
ดัดเดี๋ยวผมมันกรอบ
ใช่ใช่
ดัดเดี๋ยวผมมันกรอบ
อันนี้ยี่สิบบาท
จอยดัดปาก
ทั้งซอยทั้งสระทั้งม้วนยี่สิบบาท
จะไปตัดกันไม่ได้แล้วจะปล่อยให้ยาวแล้วนะ
แต่พรุ่งนี้เขามาพรุ่งนี้เขาจะมาตัด
ดัดมา ดัดมาแล้วผมมันเพิ่งหายกรอบไปดัดถึงจะกรอบ
ทำโกกเกิกอะไรฟรีหมด แต่ต้องซื้อสีมาเอง
งานเนี่ยโกกมาเนี่ยไปโกกพ่อ
พรุ่งนี้ที่สถานีหนูร่วมกับเทศบาลเข้ามาร่วมด้วย ตัดดัดซอยฟรี และอาทิตย์ต่อไปก็จะเป็นย้อมผ้าให้ฟรี พรุ่งนี้ที่บ้านหนูเลย
เออ
เอารวมมา รวมแล้วก็เราไปทำป้ายอิงเจ็ตทำดีถวายพ่อหลวงเป็นพระราชกุศล รวมมา หรือจะรวมเอามาที่ไหนที่หนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะสร้างให้สถานีเราก็ เอาสถานที่เรา นี่หาอะไรนะ ที่ติด
อ่าแล้วทำไมพัดลมไปโดนได้ไงอ่ะ พัดลมพัดลมไปโดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเวลาน้องออน รับได้ น้องออนรับได้ ก็เข้าวัดจบ
อ้าวลืมเอานั้นลงมาอีกอ่ะพักขัน
อืม
เดี๋ยวก่อนก็ได้ก็เดี๋ยวไปที่รถ
อืม
เออเดี๋ยวก็ยังไม่ได้กลับตอนนี้
เหลือแค่นั้นนะหมดแล้ว
อ่า
มาแล้วสุพรรณมาแล้วนครปฐมมาแล้วราช
อ่า คือคณะกฐิน
ปัตตานี
ของคุณตั้ม
ครับ
นะมาทอดกฐินที่วัดหนองเกวียน
ครับ
นะ หนองตากยา
มา
ท่าม่วงกาญจนบุรีนะ
ครับ
เห็นเราเราได้มีโอกาสมานี่เราถือว่าเป็นบุญของเราด้วยนะฮะสิริมงคลนะครับวันนี้นะครับนะ จาก ชมรมอ่าชมรมสื่อ ชมรมสื่อวิทยุกระจายเสียงไทยนะฮะชมรมสื่อวิทยุกระจายเสียงไทยแล้วก็เสี่ยตั้มนะครับเสี่ยตั้ม ได้อยู่ใกล้ๆเสี่ยแล้วสบายใจฮะ